เราจะต้องมา เลือกสิ่งของคว้าทองหนึ่งกิโลกรัมกลับบ้านไปเมื่อสักครู่นี้ผมวัดเอาไว้นะฮะว่าระดับนี้คือภุชงค์และระดับนี้คือพนุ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 นาถพนุเดชพนุนาถ
พานุเดช เดชนาฏประจปัต
พนุเดชนะครับพนุเดชอันนี้แน่นอนแต่ภุชงค์ผมวัดผิดไปแค่นี้เอง ได้ประมาณลูกกระเดือกนะฮะก็ผิดไปแต่วันนี้แน่นอนเสียเหลือเกินคุณวิระเคยยืนตรงนี้เราก็มอบดาวให้เขาห้าดวงติดต่อกันวันนี้คุณภุชงค์ได้ดวงแรกครับดาวทองครับ ฮ่าเด่นเป็นสง่าเสียเหลือเกินจะเอาสักกี่ดวงเนี่ย เป็นแผงหรือเปล่า
เจ็ด
เจ็ดดวงไปญี่ปุ่นถึงสองครั้งครับ
สองครั้ง
จากสายการบิน เอ เอ็น เอ ของสิบห้าชิ้นเนี่ยนะครับคุณภุชงค์เนี่ยมีโอกาสในการเลือกสิ่งของเนี่ยได้ สี่ครั้งเอาไหม น้อยไปนะ
น้อยไปฮะ
ห้าครั้ง
กำลังดีมั้ง
เออหกครั้ง
ดีมากกว่า
โอ้ดีมากกว่านะครับเรามาชมดูว่าเขาจะเลือกได้กี่ครั้งครับ ครับฟูจินี่คนเลือกมาหลายหลายเสามาเลยนะครับ
โอ้โห
ห้าครั้งครับห้าครั้ง ติดเยอะมากทีเดียวมาชมว่าหกครั้งอยู่ไหนนะครับหกครั้งหกครั้งหกครั้ง
โอ้โหอยู่นี่เอง
ใกล้ๆนี่ ทองมอบให้อยู่ข้างหลังครับของสิบห้าชิ้นอยู่ข้างหลังเลือกแล้วได้ทองแน่นอน ไปเลย
แวบ ว้าว
เชิญคุณผู้ชมประจำตำแหน่งนะฮะผู้เล่นของเราต้องอยู่หน้าเครื่องชั่งนะครับเครื่องชั่งเราจะวิ่งเข้ามานี่มาแล้ว แน่นอนซะเหลือเกิน อย่าไปไกลสิตรงนี้ก็พอ อ่า
ผมตื่นเต้นครับ
เครื่องชั่งมาตรฐานของเวทีทองของเรานะครับ อืม อ่าเอาละตรงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวนี่ไม่ถึงกิโลอย่าไปเอามันไอ้ของที่มาชั่งแล้วแบบอยู่แถวนี้อย่าไปเอา เอาที่มาปืดมาในส่วนที่เป็นสีทองเนี่ยครับเกินหนึ่งกิโลแน่นอนนะครับแล้วคุณผู้ชมมีสิทธิ์ถึงห้าครั้งนะครับมาชมของสิบห้าชิ้นก่อนเลย ผมจะอธิบายให้ฟังช้าๆ
เข้าชมไม่ใกล้ได้ไหมครับ
ตรงนั้นแหละ <laughs> หันมาชมได้นะครับ เชิงเทียนพร้อมเทียนนะครับห้าเล่มด้วยการปักอยู่นี่เป็นทองเหลืองแน่นอน อันนี้เป็นผลไม้โชว์นะครับทำจากแป้ง ขนมปังปั้นทาสีนะครับแป้งขนมปังครับข้างในไม่มีอะไรไหมฮะไม่มีอะไรเป็นแป้งขนมปังนะแจกันนะครับรูปหงส์รูปห่านก็ไม่ทราบนะครับทำจาก ออสซิเลต ดินเผานะนะฮะนี่เป็นโคมไฟตั้งโต๊ะหัวนอนก็ได้นะครับ ปลายเตียงนอนก็ได้เหมือนกันนะฮะทำจาก ดินเผาเหมือนกันนะฮะอันนี้ผ้าไหมอันนี้เป็นชามแก้วนะครับ ชามแก้วมีฝาแก้วเหมือนกัน ปิดเอาไว้ อ่าขวดแก้วอ่ามีที่กันอากาศเข้าอ่า ช้างโอ้โหเอาช้างเข้ารายการ
ลองลองจับได้ไหม
ช้างอันนี้ทำด้วยไม้ทำด้วยไม้ตอนนี้ไม้เราหายากแล้วฮะจะเห็นว่าช้างเราตัวเล็กลงอันนี้เอาเศษไม้มาทำจานแก้วเฉพาะจานนะฮะที่รองไม่เกี่ยวจานแก้วนะครับนี่ใบขนาดนี้นะฮะ ทางบ้านบอกไม่ถึงหรอกถึงก็ได้ใครจะไปรู้อันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่แต่บุหรี่เราไม่มีอยู่แล้วรายการนี้เรางดสูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นที่เขี่ยทำจาก ออกแนวแก้วๆนะฮะแนวแก้วๆนะฮะ
แก้วแก้ว
ควาย
โอ้โหทำด้วยอะไรครับ
ทองเหลือง
หนักมากไหมครับ
ควายปกติควายนี่หนักนะฮะคนขึ้นไปขี่ได้ตัวนี้มันขี่เราได้เหมือนกันนะฮะ
ทองเหลืองตันเหรอครับเนี่ย
ตันนะรู้สึกจะตันนะ อันนี้เป็นม้านะฮะม้าทองเหลืองเหมือนกันอันนี้โคมไฟ สนามติดสนามได้ไม่มีสนามก็ติดได้เหมือนกัน
ทำจากอะไรครับจากเหล็กก็ฮะ
อันนี้ทำจากเหล็กและพลาสติกนะครับเหล็กและพลาสติกเพราะกันเป็นสนิม โคมไฟตั้งโต๊ะนะครับรูปม้าม้าน่ารักมากทีเดียวทำมีแก้วมีนี่ดินเผาส่วนอันนี้ก็เป็นเอ่อเหมือนหวายนะฮะแต่จริงๆเป็นดินเผา ดินเผานะครับดินเผานี่โคมไฟสนามเหมือนกัน
อืม
สิบห้าชิ้นคุณผู้ชมมีสิทธิ์ห้าครั้งนะครับ เราต้องการสามชิ้นเท่านั้นที่เกินหนึ่งกิโลกรัม ถ้าเกินปั๊บได้ไปเลยนะครับทองหนึ่งกิโลทางรายการมอบให้เลย สามชิ้นห้าครั้งเลือกเอาเลยครับ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่ง
ไอเนี้ยไอเนี้ยตะกร้าหวาย
ไอ้นี่ ตะกร้าหวาย
เอ้ยไม่ใช่หวายอะไรก็ไม่รู้
มันไม่หวายนะ ทองดองพนิชเอ่อพระนครพนิชยาการ
ถึงดิ
ไม่ถึง ไม่จะไปถึงได้ยังไงมันเป็นหวาย
ขอจับ
เอ๊ะหวายหรือเปล่านะ
ขอจับหน่อยสิ
อ่าจับได้ห้ามยก <laughs> ผู้ชงตัดสินใจถึงไม่ถึง กล้าของงี้มันไม่แน่นอนนะเพราะบางทีเนี่ย แน่นอนชิ้นที่หนึ่งนะครับโอกาสห้าครั้งชิ้นที่หนึ่งถูกต้องไปแล้วนะต้องการอีกสองชิ้นเท่านั้น มีโอกาสอีกสี่ครั้ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองจะเป็นอะไรครับ
โอ้
ชิ้นที่สองเป็นอะไรครับ
ไอ้นั่นห่านหรือเป็ดเนี่ยพี่
หง
หง
หงคงไม่ใช่ไก่แน่ๆไก่ไม่ลอยน้ำ
หง
หง หง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หง แต่แต่ดูได้แต่แต่ดูได้ ไม่แน่ใจดูสีหน้ากล้องจับสีหน้าชัดๆ
ไม่ค่อยแน่ใจ
<laughs> โถ่เอ้ย
เบาขนาดนี้
เจเรา
ถึงได้ยังไงอะพี่
กิโลอาที่เราจับดู
ผมยังคิดว่าไม่ถึงเลยนะเนี่ย
ของจริง กิโลเราก็จริง
อ๋อ หาลืมอึเลย
<laughs> กินจุหากินจุ สองชิ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สองชิ้นไปแล้วสองชิ้นไปแล้วโอกาสเหลืออีกถึงสามครั้งต้องการอีกชิ้นเดียว ต้องการอีกชิ้นเดียวทองไปเลยหนึ่งกิโลไปเลย ชิ้นที่สามครับ โอกาสครั้งที่สามของคุณผู้ชม เน่เน่นั่น
อันบน
ต้องเลือกแล้วครับต้องเลือกแล้วจะเป็นอะไร โคมไฟ โคม โคมไฟ
ไม่ถึงหรอกเปลี่ยนได้ไหม
หยิบมาถึงนี่แล้ว มีหลอดไฟด้วย มีไส้หลอดด้วย
เปลี่ยนได้ไหมฮะ
มีไม่ทันแล้วมาตรงนี้แล้วมีสวิตช์ด้วย
เบาเหลือเกิน
เอ๊ะวางอย่างนี้ท่านผู้ชม วางทางนี้ก็ได้นะฮะทางจะบังหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เอาสายเอาสายขึ้นไปด้วยนะฮะ
สายด้วย เก้าขีดครึ่งไม่ถึง ไม่ถึง ผิดนะครับผิดต้องมาวางข้างนี้นะครับ แต่ ชิ้นที่สามเท่านั้นเองที่ผ่านไปเหลืออีกสองครั้งโอกาสสองครั้ง โอกาสสองครั้งยังผิดได้อีกครั้งหนึ่ง ทองของเราจะแตกหรือไม่วันนี้ล่ะครับ คุณผู้ชมต้องเลือกแล้ว อีกสองครั้ง มีโอกาสอีกสองครั้งต้องการอีกชิ้นเดียว โอกาสสองครั้งต้องการชิ้นเดียว
เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้
โอ้โหประสาทเสื่อมแล้ว <laughs> เลือกเลยครับต้องเลือกแล้ว
มีฝาเบา
เลือกเลยครับ
ที่มีฝาปิดนะ
อันนี้นะฮะ รายการเวทีทองทำรายการมาหลายสัปดาห์เหลือเกินนะครับแล้วก็ทองก็ยังอยู่กับเราตลอดไม่ไปไหนเลยนะครับก็ไม่มีที่เก็บแล้วแย่แล้วตอนนี้นะวันนี้ก็อาจจะต้องเก็บทองกลับบ้านอีกเช่นกันนะ
โอ้โหแล้วจะไปถึงได้ยังไงอ่ะเนี่ย ปั๊บปั๊บก็
โอ้ โอ้ ดีใจด้วย โอ้ยเลยนะเอาไปไหนแล้วครับเจอได้เจอได้ฮะ โอ้ย เป็นประวัติศาสตร์แล้วของการทำรายการเวทีทองมาครับ อ้า เฮ้ อ่ะ
ยังไม่ได้เลือกอีกอันหนึ่งเลย
ไม่ต้องแล้ว แน่นอนซะเหลือเกินนะครับแม่ หลายสัปดาห์นะเฉียดฉิวเฉียดฉิวมาสองชิ้นบ้างชิ้นเดียวบ้างแล้ววันนี้สามชิ้นทองคำเราแตกแล้ว
ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ต
พร้อมแล้วพักคุณ ปนุเดชนะครับมาด้วยนี่คุณวิระมาด้วย เป็นสักขีพยานในการนี่ครับมอบทองคำหนึ่งกิโลกรัมจากรายการเวทีทองให้คุณภุชงค์ครับ โอ้โห